อ่าโอเคก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับพี่แมวเช่นเคยนะจ๊ะพี่จ๋าเออแล้วยังไงอ่ะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงขออนุญาตลั่นกันที่ bet ห้าก่อนเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะขออนุญาตถ้าสิบมาแถวแล้วบอกเลยบ้านแตกสลายขาดแน่นอน นะครับผมนะสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดไปนะพี่นะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะเออ มาไงเขียวมาก่อนเลยไหวๆสวยๆสองวายสองตัวชัวร์จริงแล้วดอกนี้สิบหกบาทพี่ยังไงต่อมาต่อไหมแล้วมาอีกไปแปดสิบแปดบาทแล้วไงวายสองตัวจริงแล้วขอชมพูแถวแรกได้หรือเปล่า แล้วมาจริง แล้วยังไงต่อเขียวแถวสองมาไหมอือหือมานะบอกเลยว่าบ้านแตกจริงครับพี่จ๋า อะไรกันชื่นจิตชื่นใจกันไปก่อนนะ สำหรับใครที่อยากตามพี่แมวนะลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเออ สวยๆเลยดอกนี้ มา สองพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ได้อยู่ มาขออนุญาตเพ่งขออนุญาตเพ่งยังไงสองหมุน ยังไงมาไหมอือหือเหลือหมุนสุดท้ายนะครับ เหลือหมุนสุดท้ายยังไงมาหรือเปล่ามาจริง ยังไงเคเปลี่ยนเป็นเคอย่างนี้ยังไงมาก่อนเลยสามสิบยังไงม่วงแถวแรกมามาเจ็ดเจ็ดยังไงต่อพี่มาต่อไหมแล้ววายสองตัววายแถวสองมายังไง บวกไปก่อนเลยจุกๆมาก่อนเลย เปลี่ยนเบ็ดดีกว่ามั้งเนี่ย มาขออนุญาตเลยลั่นต่อเลยนะเบ็ดสิบ สามสิบหมุนไปยาวๆไปคนดู ยังไงวายสามตัวชัวร์จริง มาต่อไหมมาจริงแล้วไง เขียวแถวสองมาสวยตัวสวยวายแถวสามยังไง มาวายสองตัวชัวร์จริง พันแปดร้อยสี่สิบ ได้อยู่ ยังไง มามาก่อนเลยวายแถวสองยังไงแถวสามสิบแถวสามมา มามา สวยๆ นะสำหรับพี่ๆน้องๆหนูๆนะเออ เล่นได้ก็ถอนนะ อย่าโลภมากนะโลภมากลาบหมูบอกเลยของพวกนี้ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะยังไงเจถอดสามมาก่อนเลยเก้าบาทคูณสามไปแล้วยังไงมาต่อไหม มาลั่นอีกอีกสักทีดีกว่ามาขออนุญาตลั่นมันสามสิบเลยแล้วกัน มาก่อนเลยสวยๆยังไงมาไหม ก็ พอแล้วนะกำไรวันนี้ได้อยู่ มาขออนุญาต พักเลยละกันนะจ๊ะพี่จ๋าโอ้โหนี่หลอมๆมาแต่ตีหม้อของนั้นเออไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะพี่จ๋านะกราบสวัสดีด้วยนะจ๊ะ